โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล 2022-2023 สัปดาห์ที่ 5 คืนวันอังคารที่ 30 สิงหาคม 2565 เวลา 1:30 น.ฟูแล่มพบไบรตัน คริสตัลพาเลซพบเบรนท์ฟอร์ด เวลา 1:45 น.เซาท์แฮมป์ตันพบเชลซี และเวลา 2 นาฬิกาลีดยูไนเต็ดพบเอเวอร์ตัน คืนวันพุธที่ 31 สิงหาคม 2565 เวลา 1:30 น.อาร์เซนอลพบแอสตันวิลล่า แมนเชสเตอร์ซิตี้พบนอตติงแฮมฟอเรสต์ บอร์นมัธพบวูฟแฮมป์ตัน เวลา 1:45 น.เวสต์แฮมพบท็อตแนมฮอสเปอร์ และเวลา 2 นาฬิกาลิเวอร์พูลพบนิวคาสเซิลยูไนเต็ด วันพฤหัสบดีที่ 1 กันยายน 2565 เวลา 2 นาฬิกาเลสเตอร์ซิตี้พบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด